อยู่ตรงนี้เป็นไฮ่นาบ่ครับพ่อนี่
ให้หน้าเนี่ย
โอ้
ขาเอาปลาออกเอาเขามาลำ
โอ้ไฮ่นาพุ่นนะครับพี่น้องครับปลายุ่มหยาบยุ่มหยาบอยู่ <laughs> สวัสดีพี่น้องเฮาครับผม มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมแปลงของพ่อพาสายสมบัติครับ เป็นแปลงที่เคยไปคว้ารางวัลอันดับ ระดับภาคมาแล้วครับพี่น้องครับ จุดเด่นของแปลงนี้ก็คือ การเลี้ยงปลาในนาข้าวครับ เพิ่มรายได้ 5 เท่าจากการทำนาครับ
โอ้
พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านท่ากอครับผม
ทักกอ
บ้านท่าก่อตำบลนาจรวยอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ครับอุ้ยป่าหลายๆเลย เอาพ่อครับหมองนี้เป็นไฮ่นาบ่ครับนี่
ให้หน้าครับ
แต่ว่าเอาปลามาเลี้ยงใส่
แมน
<laughs>
คือเอาปลาออกเขาก็สิรับหน้า
ครับนี่ครับเจ้าของแปลงพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
คุณพ่อพาสายสมบัติเลี้ยงปลาในนาเขาบ่ครับพ่อ
ผมพ่อพาสายสมบัติ อยู่บ้านทักกอหมู่ 2ตำบลนาจะรวยอำเภอนาจะรวย
ครับ
เฮ็ดตามแนวทางพระราชดำริเฮ็ดเกษตรหลากหลาย เลี้ยงปลา ปลูกพืชไม้ผล ทุกอย่าง
เคยไปคว้ารางวัลระดับภาคมาแล้ว
เลี้ยง ครับเคยได้ เพิ่นเอาเขาซิ่งระดับ ประเทศครับ แต่ว่าปีนี้มันก็ยังเป็น โรคระบาดเพิ่นก็เลยยุติไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็ยังบ่ทันได้เดินหน้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เซ็กเข้ามาเรื่อยเดี๋ยวพอผ้า เดี๋ยวจังเดินหน้าอีกต่อเพราะว่าช่วงนี้มันก็ เป็นวิกฤตการโรคระบาดแห้งมันก็เลยยุติไว้ก่อน
ครับ
ทางเกษตรจังหวัดเพิ่นก็ เช็คถามมาเรื่อยนะครับ
โอ้ เอาตรงนี้พื้นที่ หลายปานใดครับพ่อ
พื้นที่แปลงนี้ก็สิประมาณไร่มั้งนี่ไร่เศษนี่
ครับ อันนี้เป็นไฮ่นา
เป็นไร่นาลำเขาทุกปีครับคือเขาเอาปลาออกแล้วเขาก็ สามารถ เอาเขามาลำไร่ คือกามีแล้วลกมาลำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกามันใหญ่
ครับ ไปเบิ่ง
พ่อลำ
ไฮ่นาที่ดำนาเขาแล้วก็มี
มีครับ
โดยปกติแล้วเราเอาปลาสายพันธุ์ใดนะครับมาเลี้ยงในไฮ่นาได้ครับ
มี มันปลานี่ปลาจระเม็ดนี่ก็เลี้ยงได้ปลาเน่นปลาในปลาตะเพียนปลานวลจันทร์นี่ก็สามารถเลี้ยงได้เร็ว ปลามันเป็นปลากินพืชไรปลามัน
โอ้ อันนี้พ่อว่า เอาผักพายมาเทลงเป็นรถมันก็กินเบิดเลยมื้อเดียว
แม่นมื้อเช้าเอามาเทลงรถนึงเลย รถซาเล้งกินเบิดมื้ออื่นเขาก็ให้อีก
<laughs> ใส่ครับ ใส่ครับพ่อปลาว่านอาหารให้เบิ่งหน่อยครับมื้อนี้ ปัจจุบันนี้เฮ็ดขยายไปจักไร่แล้วครับพ่อ
เดี๋ยวนี้มันสิแต่บ่ปลานี่ก็สิประมาณอยู่ 40-50พุ่นน่ะ50บ่อพุ่นติ
50 บ่อเลย
แม่น
<laughs> เอาพ่อครับใส่น้ำลงหลายปานใดครับเนี่ย
น้ำบ่น้ำเขาเพิ่มไปเรื่อยเด้ เพิ่มไปเรื่อย
โอ
บกเขาก็เพิ่มนี่คือปลาจระเม็ดนี่
้ ครับโอ้นี่ปลาจระเม็ด
ปลาจระเม็ดเลี้ยงปลาในนาเขา เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ4 นิ้วนี่ครับเพาะลงแล้วเอาลงตอนเขาเกี่ยวเข่าเป็นบ่ เขาเกี่ยวเข่าออกนะเอาปลาลงเลย
ครับ
ปลารุ่นนี้นี่มันก็สิสามารถใหญ่ซ้ำนี่
จักเดือนครับพ่อเราเริ่มได้จับไปออกตลาดครับ
ปลานี่เขาเอาออกประมาณ4 เดือนหรือ5 เดือนนะ
4 ถึง 5 เดือน
ก็สิได้ตัวละ7 ขีด8 ขีด
โอ้ มันดีกว่าเราไปเลี้ยงปลาซื่อๆจั่งใดครับที่เลี้ยงในนานี่ครับพ่อ
เลี้ยงในนาเขาเฮาสิได้2 เท่า3 เท่าพุ่นแหล้ว กับเฮ็ดนา
ครับ
บ่เฮ็ดนาเฮาก็บ่ได้ปลานาเด้เฮาก็เลี้ยงปลาได้คือกัน มันก็เพิ่มรายได้ ตลอดทั้งปีจังซี่นะ คือเฮาหมุนเวียนได้ เอาเข้าออก
โอ้ของพ่อ เลี้ยงทั้งปีเลยบ่ครับ
แม่นเลี้ยงทั้งปี หน้าให้นี่เลี้ยงทั้งปีเอาออกช่วงระยะเกี่ยวข้าวเท่านั้นเกี่ยวข้าวก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือเฟี้ยงแห้งนี่เขาก็เอาปลาลง ถ้าเฟี้ยงบ่แห้งอย่าเอาปลาลงคันเฟี้ยงบ่แห้งคือตายเบิดปลาเอาลงบ่ได้
ให้เฟืองแห้งก่อนบ่ครับ
ให้เฟี้ยงแห้งก่อนตากเฟี้ยงแห้งก่อน <coughs> ละน้ำออก นี่ต้นพร้าวนี่บ่ได้หวังประสงค์ว่าสิกินหมากเราปลูกให้เพราะว่าความ กันดินพังนะครับเนี่ย
ครับ
กันดินพังกันดินเซาะพัง
โอ
มะพร้าวพื้นบ้าน้เฮา
ปลูกกันนาดินบ่ครับ
แม่นกันหนาดิน อันนี้เป็นต้นยางนะครับเด้อต้นยางนาเฮานี่ปลูกเพื่อว่า ยางนี่เฮาสิเอาออก มันก็บ่อยู่ได้กี่ปี กกยางนี่เฮาสิอยู่ตลอดชีพนี่
ครับมียางพาราพร้อม
มียางพารา
มียางนาพร้อม ฝั่งพู้นเป็นไม้ผลบ่ครับพ่อ
ฝั่งนั้นเป็นไม้ผลครับ เป็นไม้ผล
ไม้ผลมะม่วงมะพร้าว
ม่วงพร้าว
พ่อเฮ็ด ปลาในนาข้าวมาจักปีแล้วครับ
เริ่มเฮ็ดมาแต่ปี53นี่ครับ
เริ่มมาแต่ปี53เลย
เริ่มมาแต่ปี53
โอ้เกือบ10 ปีแล้วที่ซั่นครับพ่อ
10 ปี11ปีเนี่ย
โอ้11 ปีเลย
11ปี
<laughs> เอาไปจั่งใดมาจั่งใดคือไปได้ไอเดียมาเลี้ยงปลาในนาข้าวครับพ่อ
มันตอนแรกก็บ่คิดว่าสิเฮ็ดหลากหลายปานนี้หรอกเพราะว่า เฮาเฮ็ดแล้วมันก็รายได้มันก็ พุ่งขึ้นมาเฮาก็ มีแรงบันดาลใจสิเฮ็ดต่อ ก็เลยละออกจากพื้นที่ทำนามาเฮ็ดหนองปลาเฮ็ดหลากหลายปลูกพืชไม้ผลนำ
ครับ
มันก็เลยเป็นเพิ่มรายได้เฮา
ก็เลยเป็นการเพิ่มรายได้
ก็ลดหนี้ได้สามารถบ่มีหนี้ได้นะ
ครับ
คือรายได้เฮาได้ซุมื้อมันก็
แสดงว่าเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่เพิ่มรายได้อีหลี
ได้ครับได้
<laughs> ปีแรกพ่อ เฮ็ดมาจักไร่ครับ
เริ่มแรกก็เฮ็ดประมาณไร่เดียวหั่นเด้ เฮ็ดได้เดียว
เริ่มมาจากแค่ไร่เดียว
แม่น ปีต่อมาก็ว่ามันได้แน่แล้วก็เพิ่มไปอีก
ครับ
2 เท่า 3 เท่าจังซี่แหล้วเพิ่มไปเรื่อยๆแม่น
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุ่งนี่พ่อจะดำนาจะปลูกข้าวบ่ครับเนี่ย
ปลูกอยู่คือสิเอากล้ามาลำเอาเลยนะเอาปลาออก
ครับ โอ้
ให้เขามาเอาปลาก่อนนี่คือน้ำนี่เขาต่อระบบไปเลยนี่ตามทุ่งนาเขานี่
พ่อเอาน้ำมาแต่ไสครับเฮ็ดอยู่เบิดปี
น้ำมาจากประปาครับประปาอยู่เสียง
มีแหล่งน้ำอยู่
แม่นมีแรงน้ำนี่ก็ปลูกพืชไม้ผลตามขอบ สระขอบหยังไปนะ
มีปลาหลายรุ่นบ่ครับพ่อ
ฮะ
ปลาเลี้ยงไว้หลายรุ่นบ่ครับ
มันก็มีเป็นชุดของมันเนี่ยชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้มันบ่แม่นว่าเฮาสิไปเลี้ยงสมกันในป่า หนองนี่ปลาอันนี้หนองนี่ปลาอันนี้เด้แต่ละหนองบ่คือกันเด้
ครับ
จังว่าถามว่าเลี้ยงปลาหยังแหน่เลี้ยงตอบบ่ถูก มันต้องถามไปเป็นหนองเป็นหนองไป
บ้านน้องนี่ปลาอิหยัง
เออ
<laughs>
คือหนองนี่ก็ปลาไอ้ตะเพียนจังซี่นะ
โอ้เลี้ยงมีจักสายพันธุ์ครับพ่อเลี้ยงอยู่นี่
ฮะ
พ่อเลี้ยงปลามีจักสายพันธุ์ครับ
20 30พู้นแล้ว
โอ้ <laughs> ตอบบ่ถูกเลย
นี่ตัวนี้คือเลี้ยงปลาหน้าเขาเนี่ย
มันดีบ่ครับพ่อเราเอาปลามาเลี้ยงในนา
ดีแหล้วเนาะได้สองอย่างเนาะ
มันได้สองอย่างเลย
เออ ได้ทั้งเขาได้ทั้งปลา
ข้าวหว่านบ่ครับพ่อนี่
เขาว่าน
เรามีวิธีจั่งใดแหน่ครับ
ฮะ มีวิธียังไงวะติ
หว่านข้าวโป่งก่อนจั่งเอาปลามาปล่อยบ่ครับ
ไอ้ กะว่านเขาแล้วเขาก็เอาขังน้ำใส่ กะว่าเขาขึ้นค่านี่เขาก็ขังน้ำใส่
ครับ
มีน้ำเขาก็เพาะปลามาลงไว้ เกี่ยวเขาเขาก็เอาปลาออกเกี่ยวเขาออกแบบนี้
บัดฮอดยามเกี่ยวข้าวก็เปล่งน้ำออกบ่ครับพ่อ
แม่นมันสิมีที่ไปที่มาของมันอยู่หรอกน้ำเขาเฮ็ดไประบบไปเพิ่น
ครับ เฮ็ดระบบไว้แล้ว
แม่น
โอ้ ระบบหม้องเปล่งนี่บ่ครับ
มองเป้งมองยังมีเบิดน่ะนี่อันนี้เตรียมเขาก็สิเตรียมเอามาลงเลยน้ำชะลอกัน
โอ้ นี่จะเตรียมเอาปลามาลงแล้ว
เตรียมเอาปลามาลงแล้ว อาจสิบ่ทันได้ลงม้วนนี่ละม้วนอยู่ในบ่อน่ะ
ครับ ปลาอยู่นี่ก็เพาะเองบ่ครับพ่อ
แม่น นี่เขาก็ลงแล้วเด้อนี่ในหนอง
ครับ
ปลาลงแล้ว
อันนี้ก็เป็นหนองปลา
แม่น
พ่อได้มีการพักดินพักสานำบ่ครับ
พักดินบ่ หรือ ไอ้เรื่องไอ้พักดินนี่เฮาสิมีการบำบัดมันตัว คือเฮาเอาล้างบ่อแต่ละบ่อนี่เขาสิล้างหมุนอยู่ตลอดทั้งปี สูบปลาออกแล้วปุ๊บเขาสิเอา มียาฆ่าเชื้อมันปูนฮ้อน
ครับ
ปูนฮ้อนนี่คือเขาสิครอบคลุมกันในอยู่ แป๊บปีพุ่นบ่คือปูนขาวเลย
ครับ
ปูนขาวนี่มันสิได้อยู่บ่เหิงบ่หลายเดือนก็คือจืดจางไปปูนฮ้อนนี่มันสิดีกว่า น้องนะ
โอ้ แต่ละปีนี่เราจะโรยปูนฮ้อน
บุญฮ้อนแต่ละบ่อละบ่อนี่ต้องฆ่าเชื้อก่อนเด้จังเอาปลาลง
ครับ
บ่แม่นว่าเฮาสิลงได้นี่จังซี่เขาก็ต้องเลี้ยงเด้ปลาหน้าเขา
ครับ โอ้อย่างเช่นเอาพ่อครับ
ว่า
เขาโป่งส่ำนี้แล้ว
ขังน้ำซะเลย
บัดนี้ก็เอาน้ำมาขังใส่
แม่นมีน้ำขังแซ่แบบถาวรเลยนี่
ครับ แล้วก็เอาปลามาปล่อยลงเลย
ปลาปล่อยลงเลย
ปลาอิหยังเหมาะสำหรับการเลี้ยงในไร่นาครับ
โดยมากมันสิเป็นปลาตะเพียนนะดีหลาย
ปลาตะเพียน อยู่คูนาก็เป็นไม้ผลไปเบิดเลยเนาะพ่อครับ
แม่นแม่นเป็น
<laughs>
พืชไม้ผลน่ะหมากนัดหมากอย่างแล้วหมากน้ำมุดน้ำเม็ดมีเบิดนะพุ่น
ครับ
เขียวหวาน
เอาอยู่ไร่นาทั้งหมดที่เราเห็นนี่พ่อจะเลี้ยงข้าวใส่เลี้ยงปลาใส่เบิดเลยบ่ครับ
เฮ้ย
อยู่ไร่นาเบิดนี่นะครับ
ก็คิดว่าสิเพาะลงให้เบิดนะ
เพาะลงให้เบิดเลย
หรือบ่เบิดก็ไล่จักหน่อยจังซี่เพราะว่าเฮามันมีบ่อนที่อยู่ของมันมีบ่อนอาศัยของมันอยู่แล้วเขาเฮ็ดแต่ละไร่เขาสิเฮ็ดเป็นหลงไว้ตัวเป็นหลงแก่นึงไว้จังซี่
โอ้เฮ็ดเป็นหม้องน้ำขอน
แม่น <coughs> คือ
คันนี้ก็มีลิ้นจี่เนี่ยพ่อครับผมคือบ่เห็นระบบน้ำพ่อเฮ็ดจั่งใดครับยามรดน้ำ
เด้ ระบบน้ำเขาลือน่ะพุ่นอยู่คู่พุ่นอยู่คู่
ครับ
ระบบน้ำเขา
อ๋อแต่ก่อนนี่ก็มีระบบน้ำนำอยู่
มีย้ายมาพี่เบิดนะสิย้ายมา
ครับหมากไม้นำคันนาก็เป็นโซนไผโซนมันดีดีเนาะครับพ่อ
เป็นแต่ละขั้นเขาสิบ่ปลูกคือกันหรอกมีต้นนี่ละสองขั้นนี่เขาปลูก คือกันปลูกหมักส้มโอ
ครับ คันนาทองคำ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยหมักส้มโอเป็นหน่วยหลายเลยมะพร้าวปีที่4แล้วครับเรื่องนี้ปีที่ 4เพราะปีที่3มันจะออกหมาก
บักพร้าว4 ปีบ่ครับนี่
นี่มันสิอยู่ปี3เอาปีที่3นี่ปีที่4ปีนี้ตามหลักมันหมากมันสิกองขี้ดินอยู่จังซี่นะตะกี้
ครับ
มะพร้าวนี่
พันธุ์หยังครับพ่อ
พันธุ์แม่พันธุ์มันตัวอยู่หั่นนั่น ตัวนั้นเป็นมาละ5-6 ปีนะเตี้ย จะมาไผก็อยากไล่เอาไปเพาะนี่เขาก็ออกค่านี่เขาก็เอา
โอ้ ครับ
เขาอยากได้
ต้นเตี้ยๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อมีพันธุ์ขายนำบ่ครับ
มันเบิด มันเขาก็ออกซ้ำข้อมือนี่เขาก็เอา
ครับ คือว่าอยู่นี่ของพ่อจะเลี้ยงปลาดำนาก็เลี้ยง
แม่น
เอาเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ยังเลี้ยงปลาอีกอยู่
เอาทุกเวลานะเพราะว่าบ่ให้ที่ดินว่างเปล่า
ครับ อยู่คันคูก็สิปลูกไม้ผลใส่
แม่น
ตรงนี้เป็นไร่นาบ่ครับพ่อนี่เห็นอยู่นี่
ให้หน้าเนี่ยตัวนี้
บัดใดพ่อสิมาดำข้าวลงครับ
ก็ ให้ฝนเร่งๆน่ะก็สิเอาปลาออก
โอ้
คือเอาปลาออกไปย้ายทั้งตัวนี้ก็เป็น ขี้งัว ขี้งัวนี่คือเอามาไว้ให้ปลาเด้ เอามาไว้เฮ็ดปุ๋ยหมักให้ปลา
เอาขี้งัวมาไว้ให้ปลา
เออเอามาเฮ็ดคอกแล้วเอาเฟียงลงเอาขี้งัวอัดเฟืองลงขี้งัวอัดจังซี่นะ
ครับโอ้เฮ็ดแซนด์วิชให้ปลาหั่นบ่ครับ
แม่นเออ
โอ้ที่เขาว่าเฮ็ดแซนด์วิชให้ปลาอ๋ออยู่นี่พ่อก็เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกัน เดี๋ยวมื้อใดล่ะประมงมันสิเข้ามาเฮ็ดซอยอยู่
ครับ โอ้คือกว้างใหญ่แรงเด้อครับพ่อ
ฮะ
คือกว้างใหญ่แรงเด้อครับ
กว้างหยัง
พื้นที่นี่นะครับ
ก็กว้างอยู่นั่นแหล้ว
ครับ โอ้อยู่ไร่นามีปลามีข้าว อยู่บนคันนาก็จะมีหมากไม้ผล เป็นจั่งซี้ไปเบิดเลยเนาะครับพ่อ
เป็นทั่วเบิดทงเนี่ย เป็นเบิดทง
ครับ
เช้าเก็บไปแล้ว รอบนึงเลยรอบที่สองเขาจะมาเก็บอีก สองเจ้าเลยมาเก็บ
กว้างใหญ่ไพศาลแรงพ่อเว้าวิธีการสู่ฟังได้บ่ครับพ่อ
ฮะ
สมมุติผมมีไร่นาจั่งซี้ฮอดหน้าฝนมาแล้ว เฮ็ดจั่งใดครับ
ก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วก็แนะนำว่าให้มันอยู่นี่ก็คือว่าเป็นต้นแบบซะเนาะแล้วก็อยากให้พี่น้องเราทุกคนลูกๆหลานๆรุ่นต่อไปก็ให้เฮ็ดจั่งซี้
ครับ
มันก็จั่งสิปลดหนี้ปลดสินได้คือจั่งซี้มันก็ออกเลยครับนี่ แค่บ่ทันได้ใส่เลยนี่
อ้าว บักพร้าวจักปีแล้วครับพ่อนี่
2 ปี
2 ปี
เอ
ออกทะลายแล้ว
อนั่นนี่3ต้นก็สิออกแล้วนั่น นั่น3ต้น เสียอยู่ว่าปลูกม่วงปีเดียวเป็นหน่วยซั่น
ครับ
เออ
โอ้
นั่นมะพร้าว2 ปี
<chuckles>
ทั้งปีเป็นไร่นาพี่ นี่เขาสิเอาปลาลงเบิดอันนี้
ครับ <chuckles> อยู่นี่ก็จะจักเป็นไร่นาเขียวๆอยู่นี่ก็จะเป็นหนองปลาไปในตัวนำ
แม่นเอาปลาลง
โอ้
เดี๋ยวนึงกัน
ย่างมาจั่งซี้ก็เก็บหมากไม้ขึ้นไปนำเนาะครับพ่อ
แม่น
โอ้กว้างใหญ่แรงอีหลีครับพ่อพื้นที่ทั้งหมดจักไร่ครับ
96ไร่
96 ไร่
แม่น
เฮ็ดเบิดเลยบ่ครับพ่อ
ก็เฮ็ดจั่งซี้เบิดน่ะ
ป๊าด
รูปนี้เบิด
<chuckles>
ทั่ว
โอ้เฮ็ดทั้งหมดเลย90 ไร่บ่ครับ
แม่น
อ๋อส่ำพ้อมันใหญ่คักใหญ่แน่ครับ
ฮะ
ย่างมาจนว่าขาล้าครับพี่น้องครับ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล
ครับ เบิ่งแล้วสกปรก
เป็นแหล่งอาหารอีกแหล่งหนึ่ง
แม่น
<chuckles>
ไข่1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้19หน่วย
มื้อนี้บ่ครับ
แม่น
มาเก็บไข่ซุมื้อบ่ครับพ่อ
เก็บซุมื้อนะ
โอ้ ได้กินได้ขาย
นี่กินได้ขาย
ตรงนี้เป็นบ่ออิหยังซั้นครับ
ไป บ่พักลูกปลา
บ่อพักลูกปลา
ก็น้ำตามกระสังนะ
ครับ
ถ้าคนมาซื้อเราก็ไปเอาอยู่หั่นไปขายให้เขา
สนใจลูกปลานำพ่อโทรมาได้ที่เบอร์ใดเกาะครับ
083ครับ
083
101
1010
561ครับ
561
ครับ
คุณพ่อพาสายสมบัติเนาะครับเนาะ
พ่อพาสายสมบัติ
ตรงนี้แม่นไฮ่นาบ่ครับพ่อนี่
ใช่ครับ
นี่นะครับ
บ่พักป่าครับ
โอ้อันนี้เป็นบ่อพักโดยเฉพาะเลย
พัก อยู่ในกระสังเป็นลูก
เอาเฮาเฮ็ดอันแบบนี้มันมีนกมีหยังมากินแย่งกินปลาเฮาบ่ครับพ่อ
ลูกน้อย บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี
อันเดี๋ยวเขาเพาะเมื่อคืนเพาะปลาคอมั้ง
โอ้
เพาะ
ปลาค่อก็เพาะบ่ครับ โอ้หม้องนี้ก็เป็นแม่พันธุ์กบนำ
เออ
อยู่นี่เพาะเองเลี้ยงเองเลยเนาะครับพ่อ
แม่น
ตรงนี้เป็นบ่อเพาะพันธุ์ครับพี่น้อง
ตัวนี้เขาก็เพาะไว้
ครับมีฮอดฟาร์มหนูครับ <laughs> มาฮอดฐานที่4ครับ ฐานเรียน <coughs> รู้ที่4การเลี้ยงหนูว่าซั่นครับพี่น้อง การเลี้ยงหนู อันนี้เป็นฐานเรียนรู้ที่2การเลี้ยงกบ <laughs> เป็นศูนย์เรียนรู้นำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้เทิงม่วนเทิงเมื่อยครับพ่อมื้อนี้กว้างใหญ่แรงครับอลังการแรงเลยคอกหนูเลี้ยงหนูหลายปานใดครับพ่อ
หนูก็อยู่ประมาณ20กว่าปอก
20กว่าปอก โอ้นี่
หนู
ครับ นั่นๆๆๆ <laughs> หนูพันธุ์หยังครับพ่อนี่
พันธุ์พื้นบ้านเฮานะหนูผูกหนูแผงหนูนะ
หนูพุกเลย โอ้มันแล่นไปหากันได้ติซั้นครับ
ได้กัน ผมไปผมมา
ครบวงจรเลย นี่ครับมื้อนี้พามาเยี่ยมชมสุดยอดนะครับ สุดยอดแปลง สุดยอดการเลี้ยงปลาในนาข้าวครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวน้องน็อตจะทำคลิปนี้ตัดการตัดต่อออกมาให้ดีที่สุดครับพี่น้อง เพราะว่ามันถ่ายไปหลายช็อตครับ พี่น้องเฮาคิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ให้น้องน็อตได้ไปพัฒนาในการเฮ็ดคลิปข้างหน้านำแหน่เด้อครับ โอเคครับพ่อพาครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับพ่อที่พามาเยี่ยมชมแปลงครับพ่อ
ครับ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 ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับผม <laughs> โอ้ขอบคันคู่ก็มีผลหมากรากไม้ไปเบิดเด้อครับพี่น้องครับ โอเค